สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้ผมอยู่อำเภอ ห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งอำเภอนี้นะครับเขามี ไก่ย่างอันโด่งดังนะครับ นั่นก็คือไก่ย่างห้วยทับทัน หรือว่าไก่ย่างไม้มะดันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันหน้าตาของไก่ย่างไม้มะดัน หรือว่าไก่ย่างห้วยทับทันนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับเอกลักษณ์ของเขานี่บ่ครับไม้บักดันเป็นแนวนี่บ่ครับ
แม่นค่ะ
ที่เอาหนีบนี่บ่คือไม้มะดันนี่บ่ครับ
แม่นค่ะ
ไปหามาจากหม่องใดครับไม้มะดันเนี่ย
เลาะฟังหวย
เราฟังห้วยนี่บ่ห้วยทับทันเท่านี้บ่ครับ
แม่นค่ะ
ไม้ใหญ่ๆแบบนี้นี่ขายจังใดครับเนี่ย
แม่นนี่ตัว140
โอ้100สิเป็นโตบ่ครับเนี่ย140แล้วพวกเครื่องในตับไตยังไงครับเนี่ย
ได้สี่ไม้ละ35 จ้า
อ๋อ ไม้ละ35 บาทเนาะครับเป็นโตนี่140เราน้ำจิ้มไก่ไม้บักดันบ่ครับตัวนี้เห็นเป็นไส้ถุงๆน่ะนี่บ่
จ้ะ
เป็นน้ำจิ้มสูตรเฉพาะเขาเลยบ่ครับเนี่ยอ๋อนั่นแหละครับคุณผู้ชมนี่คือไก่ย่างห้วยทับทัน หรือว่าไก่ย่างไม้มะดันนะครับ ในบริเวณของอำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็จะมีแม่ค้าที่เขาขายไก่ย่างไม้มะดัน หรือไก่ย่างห้วยทับทันกันเยอะเลยเดี๋ยวเดินไปดูข้างหน้ากันนะครับคุณผู้ชมครับขออนุญาตครับเดี๋ยวไปดูข้างหน้ากันนะครับ นี่ครับ มาดูกันไก่ย่างห้วยทับทันนะครับ หรือว่าไก่ย่างไม้มะดันนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งอยู่ที่อำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะครับอำเภอนี้เขาขายไก่ย่างกันนะครับ ซึ่งเป็นไก่ย่าง ไม้มะดันนะครับคุณผู้ชมนี่เยอะเลยครับ ไก่ย่างไม่บักดันบ่ครับนี่ครับ ไก่ย่างห้วยทับทันเนาะ นี่ครับคุณผู้ชมน่ากินทีเดียวครับ ไก่ย่างไม้มะดัน ของอำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษนะครับสองฝากฝั่งก็จะเห็นเป็นขายไก่ย่างห้วยทับทัน หรือว่าไก่ย่างไม้มะดันกันเยอะทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับจาก Sisaket Channel นะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ